ประการต่อมานะครับ เมื่อเจ้าที่ของรัฐพิจารณาแล้วเห็นว่าการทำ ดังกล่าวเป็นความผิดทางพินัยเนี่ยก็จะมีการออกเป็นคำสั่งปรับเป็นพินัยนะครับ ซึ่งกฎหมายก็ได้มีการบังคับเอาไว้นะครับ ว่า คำสั่งปรับเป็นพินัยจะต้องทำเป็นหนังสือ แล้วก็มีสาระสำคัญนะครับ อยู่ด้วยกันเจ็ดประการ ก็คือข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับการกระทำอันเป็นความผิดทางพินัยนะครับ อัตราค่าปรับเป็นพินัยที่กฎหมายบัญญัติจำนวนค่าปรับเป็นพินัยที่เจ้าหน้าที่ของรัฐกำหนดให้ต้องชำระนะครับระยะเวลาที่ต้องชำระค่าปรับซึ่งต้องไม่น้อยกว่า สิบห้า วัน แต่ไม่เกิน สามสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้ง กระบวนการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องดำเนินการส่งสำนวนให้พนักงานอัยการเพื่อดำเนินการฟ้องคดีต่อศาล ถ้าผู้ถูกกล่าวหาปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับ สิทธิของผู้ถูกกล่าวหาในการขอผ่อนชำระค่าปรับ และสิทธิในการยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอทำงานบริการสังคมหรือทำงานสาธารณประโยชน์แทนการชำระค่าปรับเป็นพินัยนะครับ ดังนั้นคำสั่งปรับเป็นพินัยก็จะต้องมีครบอยู่ที่การเจ็ดประการดังกล่าวนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของคำสั่งปรับเป็นพินัยนะครับ ซึ่งจะครบครอบคลุมสาระสำคัญทั้งเจ็ดประการที่ได้มีการเรียนไปแล้วข้างต้นนะครับ ทีนี้ ในการกำหนดค่าปรับเป็นพินัยนะครับ กฎหมายฉบับนี้นะครับ ก็ได้มีการกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องคำนึงถึง สี่ ประการด้วยกันนะครับ คือ หนึ่ง ระดับความรุนแรงของผลกระทบที่เกิดขึ้นแก่ชุมชนหรือสังคมนะครับ จากการกระทำความผิดทางพินัยนะครับ สอง ความรู้ผิดชอบ อายุประวัติ ความประพฤติ สติปัญญา การศึกษาอบรมนะครับ สาม ผลประโยชน์ที่ผู้กระทำความผิดทางพินัยหรือคนอื่นได้รับจากการกระทำความผิดทางพินัย และ สี่ สถานะทางเศรษฐกิจของผู้กระทำความผิดทางพินัยนะครับ ดังนั้น ในการพิจารณากำหนดค่าปรับทางพินัยจะต้องพิจารณาทั้ง สี่ ประการประกอบกันนะครับ โดยมีข้อสังเกตว่าจะต้องพิจารณาถึงผลประโยชน์ที่ผู้กระทำความผิดทางพินัยได้รับจากการกระทำความผิดดังกล่าวด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถึงแม้ว่าผู้กระทำความผิดเนี่ยจะได้ผลประโยชน์จากการกระทำความผิดมานะครับ แต่ปรากฏว่ามากกว่าจำนวนอัตราค่าปรับที่กฎหมายกำหนดเนี่ย ในกรณีเจ้าที่ของรัฐก็จะกำหนดค่าปรับเกินกว่าตามที่กฎหมายกำหนดไว้ไม่ได้นะครับ ประการต่อมานะครับ ก็คือ กฎหมายฉบับนี้นะครับ ได้กำหนดให้ ผู้กระทำความผิดเนี่ยสามารถขอผ่อนชำระค่าปรับเป็นพินัยได้ โดยผู้กระทำความผิดทางพินัยอาจจะร้องขอเองนะครับ หรือ และเจ้าหน้าที่ของรัฐเห็นว่า ผู้กระทำความผิดเนี่ยไม่อาจชำระค่าปรับในคราวเดียวได้นะครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐจะให้ผู้กระทำความผิดทางวินัยผ่อนชำระค่าปรับนะครับ โดยจะต้องพิจารณาจากฐานะทางการเงิน รายได้ รายจ่าย และภาระหนี้สินของผู้กระทำความผิดนะครับ และการผ่อนชำระเนี่ยก็จะต้องเสร็จสิ้นก่อนคดีขาดอายุความไม่น้อยกว่า หกสิบ วัน หากผู้กระทำความผิดทางพินัยผิดนัดงวดหนึ่งงวดในเนี่ยโดยไม่มีเหตุสมควร ก็จะทำให้การผ่อนชำระเป็นอันยกเลิกนะครับ และก็ผู้กระทำความผิดต้องชำระค่าปรับเป็นพินัยที่ยังค้างอยู่ให้ครบถ้วนภายในเวลาที่เจ้าหน้าที่ของรัฐกำหนด หากผู้กระทำความผิดไม่ชำระค่าปรับเป็นพินัยภายในกำหนดดังกล่าวเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐก็จะดำเนินการสรุปข้อเท็จจริงข้อกฎหมายพยานหลักฐานและส่งสำนวนให้พนักงานอัยการต่อไป นอกจากนี้นะครับกฎหมายฉบับนี้นะครับก็ได้มีการ กำหนดให้ผู้กระทำความผิดนะครับ สามารถที่จะขอทำงานบริการสังคม หรือทำงานสาธารณประโยชน์แทนการชำระค่าปรับเป็นพินัยได้ด้วยนะครับ โดยเหตุในการที่จะขอทำงานบริการสังคม หรือทำงานสาธารณประโยชน์แทนการชำระค่าปรับนั้นจะปรากฏอยู่ด้วยกันสองเหตุก็คือกระทำความผิดทางพินัยเพราะเหตุแห่งความยากจนเหลือทนทานนะครับ หรือเพราะความจำเป็นอย่างแสนสาหัสในการดำรงชีวิตกับอีกประการหนึ่งก็คือผู้กระทำความผิดทางพินัยไม่มีเงินชำระค่าปรับเป็นพินัยนะครับ โดยทั้งสองเหตุดังกล่าวนะครับ ผู้กระทำความผิดอาจยื่นคำร้องต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยดำเนินการยื่นคำร้องขอต่อศาลนะครับ หรืออาจจะเป็นกรณีที่ความปรากฏต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐเอง และผู้กระทำความผิดทางวินัยยินยอมนะครับ ก็สามารถที่จะยื่นคำร้องขอต่อศาลได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยหากผู้กระทำความผิดทางพินัยเนี่ยครับฝ่าฝืนหรือไม่ตามคำสั่งของศาลในการกำหนดการทำงานบริการสังคมแทนการชำระค่าปรับเนี่ยศาลก็จะดำเนินการเพิกถอนคำสั่งนะครับ และออกหมายบังคับคดีเพื่อดำเนินการบังคับคดีผู้กระทำความผิดต่อไปนะครับ ดังนั้นเป็นข้อสังเกตว่าการขอทำงานบริการสังคม หรือทำงานสาธารณประโยชน์แทนการชำระค่าปรับเนี่ยเจ้าที่ของรัฐนะครับไม่สามารถมีคำสั่งได้นะครับ จะต้องให้ศาลเป็นผู้ออกคำสั่งดังกล่าวนะครับ โดยเจ้าที่ของรัฐมีหน้าที่ในการยื่นคำร้องนะครับ